สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวฟิล์ม sputter นะครับ sputter อันนี้จริงๆลูกค้าติดไปประมาณ 1 อาทิตย์ได้แล้วนะครับ เกือบๆ1อาทิตย์นะครับ ก็ติดมาติดพร้อมกัน 2 คันเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นบานหน้าเนี่ย 60% นะครับ แล้วก็รอบคันเนี่ยเป็น 80% นะครับ ติดตัวเดียวกับรถผมที่ผมใช้อยู่เลยนะครับ คันนี้ก็อันนี้ก็ต่อคิวในอยู่นะครับ ใครสนใจเนี่ยลองทักทายกันเข้ามานะครับ จริงๆคันนี้ติดตัวเนี้ยติดไปเยอะมากๆเลยนะครับ ติดไปค่อนข้างหลายตัวหลายคันมากๆเลยนะครับ ใครที่ติดไปจะรู้ดีว่าคือตัวเนี้ยกันร้อนดีมากๆนะครับ แล้วก็มองเห็นจากด้านในดีมากๆนะครับ แล้วก็มันจะแห้งช้านิดนึงนะครับ นี่ติดไป1อาทิตย์นะครับ ยังเห็นว่ามันมีตุ่มน้ำอยู่เลยนะครับ ตัวนี้จะแห้งช้านิดนึงนี่เราจะเห็นว่ามันเป็นตุ่มน้ำนิดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ด้านในนะครับ อันนี้จากด้านในนะครับ นี่อันนี้เป็นยี่ห้อไดฟิตนะครับ เป็นฟิล์ม sputter นะครับ ไม่ใช่ฟิล์มเซรามิกนะครับ กันร้อนดีแล้วก็การมองเห็นจากภายในดีมากๆนะครับ ดีมากๆเลย ผมลองใช้แล้วแจ๋วมาก ส่วนตัวผมเองเนี่ย3บานหน้าเนี่ย 60% เนี่ยมันก็ชัดมากๆเลยนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น 80 รอบคันบานหน้า 60 นะครับ ภายในโคตรชัดเลยนะครับตอนนี้มีประกันอยู่ 7 ปีนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็สอบถามมันเข้ามา เพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ มันใช้ฟิล์มไม่เท่ากันนะครับ นี่อันนี้คือด้านนอกนะถ่ายแบบให้เห็นเลยเรียวๆเลยนะครับ นี่ด้านหน้า 60% นะครับ ถ่ายผมพาชมอีกด้านข้างอีกครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่ด้านข้างนะครับ นี่ โอเคด้านใน นี่นะครับ ชัดเจนนะครับตัวนี้ <coughs> ราคาสูงหน่อยแต่จบแน่นอนนะครับ จบแน่นอนอันเนี้ย รถที่บ้านผมทุกคันเนี่ยผมติดตัวนี้หมดเลยนะครับแจ๋วจริงนะครับเพียงใครสนใจก็ทักทายกันมานะครับ ร้านจะมีอยู่2สาขาณตอนนี้นะครับ ก็คือมีเป็นที่ พระราม2ที่นี่ที่ถ่ายคลิปอยู่นะครับ ก็เลยโรงพยาบาลบางปะกอก9ประมาณ300 เมตรให้เราสังเกตตึกนี้ไว้นะครับ นี่ตึกนี้นะครับ ให้เราสังเกตตึกนี้ไว้นะครับ <coughs> มันจะอยู่ก่อนตึกนิดนึงนะครับ ส่วนลาดกระบังก็อยู่ซอย 34/3 นะครับ ซอย 34/3 หน้าปากซอยเลยนี่ก็ติดถนนเหมือนกันนะครับ อันนี้คือถนนพระราม2อันนี้มุ่งหน้าไปทางสุขสวัสดิ์นะครับ ก็ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาเบอร์โทรก็มีอยู่หน้าเพจนะครับโอเคฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ sputter จะมีความเงานิดๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับ สวยเลยนะครับ หัวรถนี่ก็จะมีความเงานิดๆเนี่ยฟิล์มเซรามิกธรรมดาแต่ในฟิล์ม sputter นะครับ โอเคใครสนใจทักทายมานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับฟิล์ม sputter ตอนนี้นะครับ ผมขอบคุณครับ